สวัสดีครับ กลับมาพบกับตัว Visual Basic for Application สำหรับ Excel อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ Web Service กับตัว XPath อยู่นะครับ หัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องของการดึงเอาข้อมูลจาก RSS News Feed เข้ามาแสดงผลใน Excel นะครับ สมมุตินะครับผมมีตัวฟีดอยู่ที่ บี สาม นะครับ เป็นตัวลิงก์ไปยังฟีดของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับงั้นตรงที่ บี สี่ ผมก็พิมพ์คำว่า Web Service นะครับของ บี สาม นะฮะเราก็จะได้ตัว XML ออกมานะครับ คราวนี้ไปดู XML บนตัวเว็บดีกว่านะครับอ่านะครับ ตอนนี้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ก็ดาวน์โหลดตัว XML มาแล้วนะครับ ใน XML อันนี้นะครับ ก็จะมีโครงสร้างมีตัว RSS ถัดมามี Channel นะครับ Channel แล้วถัดมาก็เป็น Item เรียงกันนะครับ Item ที่ หนึ่ง ก็เป็นข่าวอันที่ หนึ่ง Item ที่ สอง ก็เป็นข่าวอันที่สองนะฮะสมมุตินะครับผมต้องการดึงตัวหัวข้อข่าวสำคัญสำคัญนะครับออกมานะครับ ผมก็สามารถเขียนตัว path ได้ดังนี้นะครับ ดูนะครับว่าตัวหัวข้อข่าวของเราเป็น item แล้วก็เป็นตัว title นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนตัว path นะครับ เนื่องจากตัว path ของเรานะครับ เริ่มต้นด้วยตัวเครื่องหมาย slash นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะพิมพ์เข้าไปในเซลล์ เราจะต้องเริ่มต้นตัวเซลล์ด้วยตัวเครื่องหมาย single quote นะครับแล้วผมพิมพ์ double slash item title แบบนี้ผมก็จะได้ตัว path ของตัว title นะฮะ จากนั้นตรงนี้ผมก็ FilterXML นะครับ แล้วมาที่ บี สี่ นะฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เห็นไหมครับ ผมก็ได้ข่าวแรกนะครับ รัฐบาลยืนกรานอ่าแต่คราวนี้เนื่องจากว่าตัว item มีเยอะแยะเลยนะครับ ผมจะทำยังไงที่จะสามารถดึงตัว item ออกมาได้หลายๆ item พร้อมๆกันโดยใช้ตัว FilterXML แค่ครั้งเดียวนะฮะ วิธีการนะครับ สมมุติว่าผมตีคร่าวๆว่ามีประมาณสัก สิบ ข่าวแล้วกัน ผมต้องการแสดงแค่ สิบ ข่าวล่าสุดนะฮะ ผมก็เลือก สิบ ช่องของเซลล์นะครับ โดยรวมตัวเซลล์ ซี แปด ซึ่งมีสูตรตัว FilterXML ไว้ด้วยนะฮะ แล้วผมกดฟังก์ชัน key เอฟ สอง นะครับ เข้าสู่โหมด Edit นะฮะ จากนั้นกด Control Shift Enter นะครับ การทำลักษณะเช่นนี้เราจะเรียกเป็น array formula นะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้ข่าวเรียงกันออกมาเลยนะครับ ตัว array formula นะครับ รายละเอียดคงขอกล่าวโดยละเอียดในหัวข้อถัดไปแล้วกันอลองดูอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ สมมุติผมต้องการเอาตัว image นะครับ image ตัว link นะครับ อยู่ภายใต้ enclosure แล้วก็ ยู อาร์ แอล นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวลิงก์ไปหา thumbnail เล็ก ๆ ที่เป็นรูปภาพนะฮะ มาดูนะครับ ตรงนี้ผมต้องเขียนยังไงฮะ ผมก็มี double forward slash item แล้วก็มี enclosure แล้วก็เนื่องจาก ยู อาร์ แอล นะครับ เป็นตัว attribute ที่อยู่ภายใต้ enclosure อีกทีหนึ่ง ผมจะต้องนำหน้าด้วยตัวเครื่องหมาย at sign แล้วพิมพ์ ยู อาร์ แอล ดูนะครับ หลังจากนั้นผมก็พิมพ์ FilterXML นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ บี สี่ จากนั้นก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ผม select แบบนี้กดฟังก์ชัน key เอฟ สอง เข้าสู่ edit mode กด Control Shift Enter นะฮะผมก็ได้ ยู อาร์ แอล ออกมา ลองดูนะครับ อันแรกก็เป็นอันนี้นะครับ เบอร์ สี่สี่หกศูนย์ นะฮะ เห็นไหมครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ สุดท้ายทำอีกอันหนึ่งนะครับ ตัว date นะฮะ date ของ item นะครับ ตัว pub date หรือว่า publish date นะครับ อยู่ตรงนี้ผมก็เขียนไว้นะครับ item pub date นะฮะ แล้วก็ยังไงครับ FilterXML ตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ ได้มาก็กดฟังก์ชัน key เอฟ สอง เข้าสู่ edit mode Control Shift Enter นะผมก็จะได้ตัว news เกิดขึ้นนะครับคราวนี้มาดูเพิ่มเติมนะครับ สมมุตินะครับ ผมต้องการหาข่าวที่มีคำว่าเงินอยู่ในนั้นนะครับ ผมจะเขียนได้ยังไงนะครับ มาดูนะครับ ผมพิมพ์ตัว search หาคำว่าเงินที่อยู่ใน title นะครับ ผมจะพิมพ์แบบนี้ แล้วก็ในตัวเงื่อนไขนะครับ จะอยู่ภายใต้ตัววงเล็บสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วผมพิมพ์คำว่า contain เติม s ด้วยนะครับ แล้วในวงเล็บนะครับ มีจุดหนึ่งอัน คอมมาหนึ่งครั้ง แล้วก็มีคำว่าเงินอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บปิดตรงนี้นะฮะอ่าแล้วผมพิมพ์เท่ากับ FilterXML ของตัว บี สี่ กับตัวนี้ ก็จะเห็นข่าวที่มีคำว่าเงินอยู่นะครับ อันนี้ข่าวที่มีคำว่าเงินอาจจะมีมากกว่าหนึ่งข่าวก็ได้นะครับ งั้นผมก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ก็คือทำเป็น array formula เห็นไหมครับ มีอยู่ สี่ ข่าวนะครับ ที่มีคำว่าเงินอยู่นะฮะคราวนี้มาดูต่อนะครับ สมมติผมต้องการแสดงข่าวหมายเลข สอง แล้วกันนะครับ ผมสามารถเขียนได้แบบนี้นะครับ item วงเล็บ สอง title นะฮะ แล้วผมพิมพ์ FilterXML บี สี่ กับตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็ได้เป็นข่าวลำดับที่ สอง นับจากข้างบนนะฮะ หรือว่าหากผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมบอกต้องการเอา ห้า ข่าวแรกนะครับ จากตัวเลข สอง นะครับ ผมพิมพ์คำว่า position แล้วก็มีวงเล็บน้อยกว่าเท่ากับ ห้า นะฮะ แล้วผมก็เลือกตรงนี้นะเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ข่าว ห้า อันแรกออกมานะครับ อันนี้คือเทคนิคในการเขียนนะครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระวังมากเลยนะครับ ในการใช้ตัว Web Service นะครับ เนื่องจาก Web Service นะครับจะมีการรับส่งข้อมูลระหว่างตัวเครื่องของเรากับตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการตัว Service เพราะฉะนั้น Microsoft Excel จะไม่ทำการ Automatic Refresh หรือว่าเช็คว่ามีข่าวใหม่ทุกๆ กี่นาทีกี่วินาทีให้เราโดยอัตโนมัติ Excel จะไม่ทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วจะเป็นการเสียตัว Network Traffic ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะให้ตัว Web Service นะครับมีการ refresh ค่านะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นข่าวแบบ breaking news ข่าวล่าสุดเนี่ย มันอาจจะออกมาทุกๆ หนึ่ง นาที สอง นาทีก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ เมื่อเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ ก็มีการโพสต์ข่าวอันนี้ขึ้นมา แล้วตอนนี้ผ่านมาหลายนาทีละ อาจจะมีข่าวใหม่แล้วก็ได้นะครับ ฉะนั้นการที่จะให้ตัว Excel นะครับ refresh ให้นะครับ เราจะต้องไปหลอกตัว Excel นิดนึงว่าตัว ยู อาร์ แอล นะครับ ที่ใช้สำหรับการทำ Web Service เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่านะครับ ตัว Excel ถึงจะส่งคำสั่ง request เพื่อไปขอข้อมูลจาก Web Service มาใหม่ ลองดูนะครับ วิธีการก็คือผมต้องมาที่ตรง บี สาม นะครับ ที่เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ ผมกดฟังก์ชัน key เอฟ สอง หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเข้าสู่โหมด edit นะฮะ แล้วกด enter หนึ่ง ครั้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับข่าวมีการเปลี่ยนตัวใหม่เข้ามาละ เขียนว่าศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งอะไรว่ากันไป มันน่าจะเป็นการที่ง่ายกว่าสำหรับผู้ใช้งาน โดยที่เราสร้างปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับทำหน้าที่เป็นการ refresh ให้ เรามาเขียนมาโครสั้นๆสำหรับการทำ refresh กันดีกว่านะฮะ ผมเข้าไปที่ตัว editor นะครับ แล้วก็ insert module เข้าไป หนึ่ง อันนะครับ ผมเขียน sub refresh feed อบอกว่า บี สาม มีการอัปเดตนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ผมบอกว่า cell บี สาม นะครับ dot copy ไปที่ตัวมันเอง แค่นี้นะฮะ แค่นี้เราก็จะได้ตัว feed ละ อันนี้ผมมีปุ่มอันนี้อยู่แล้ว ผมก็ assign macro เข้าไปนะครับ refresh feed นะคราวนี้ทุกครั้งที่กดนะครับ ก็จะเหมือนกับว่าตัว บี สาม มีการอัปเดตนะฮะ แต่คราวนี้นะครับ หลักการในการเขียนโค้ดของเรานะครับ มีนิดหนึ่งนะครับ ในมาโครของเรานะครับ ส่วนที่เป็นโค้ดไม่ควรจะมีการอ้างอิงถึงชื่อเซลล์ที่เป็น A B C อะไรทำนองนี้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ว่าสมมตินะครับ เกิดมี user ไป insert แถวขึ้นมา หนึ่ง แถวนะครับ ดูนะครับ แถวที่เราอ้างในมาโครเป็น บี สาม นะฮะ พอ user มีการ insert เข้าไป หนึ่ง แถว คราวนี้ บี สาม ของเราจะกลายเป็น บี สี่ ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้มาโครที่เราเขียนไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการนะครับ ตอนที่เราออกแบบมาโคร ตรงเซลล์ที่จะมีการอ้างอิงถึงในตัวมาโครนะครับ ควรจะตั้งชื่อให้กับมันนะครับ อย่างเช่น อันนี้ตรงที่ บี สาม นะครับ ผมตั้งชื่อว่าขีดล่าง ยู อาร์ แอล feed แล้วกัน ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ สมมุติผมมีการ insert ข้อมูลไป ถึงผมจะ insert ยังไงนะครับ บี สาม ก็เป็น บี สาม แต่ว่า บี สี่ นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเป็น บี สาม ผมยังสามารถอ้างอิงด้วยคำว่า ยู อาร์ แอล feed ได้เหมือนเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมสามารถที่จะมาที่โค้ดนะฮะ ผมมาที่โค้ดแล้วเปลี่ยน บี สาม เป็น ยู อาร์ แอล feed นะครับ แบบนี้นะฮะ โค้ดแบบนี้จะดีกว่านะฮะ ลองดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมลบคืนกลับไปนะครับ ตอนนี้ ยู อาร์ แอล feed ก็หมายถึงตัว บี สาม แต่ถ้าผมมีการ insert คอลัมน์ตรงนี้ ยู อาร์ แอล feed ก็จะกลายเป็น ซี สาม นะฮะ เพราะฉะนั้นโค้ดในมาโครของเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพราะว่าเราไปผูกไว้กับชื่อที่เราตั้งขึ้นเพื่อแทนเซลล์เซลล์นั้นนะฮะ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มีข่าวอันใหม่เติมเข้าอีกอันหนึ่งละนะฮะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปคร่าวๆก็คือ ในกรณีที่เราต้องการดึงข้อมูลนะครับ จาก Element เดียวๆกันที่มีอยู่ในไฟล์ XML ซ้ำๆกันเพื่อที่จะมาแสดงในตัว Excel นะครับ เราจะต้องเขียนตัว FilterXML ให้อยู่ในรูปของ array formula นะครับ เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ